กลับมาแล้วค่ะ
โอ้โหตอง กว่าจะกลับอะพี่รอตั้งนานนะ
อ้าวรอทำไมอะคะมีอะไรหรือเปล่า
ก็ไอ้รองเท้าที่พี่ซื้อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะตองรู้ไหม
ก็พี่ซื้อมาเองพี่เป็นคนเก็บเองไม่ใช่เหรอคะ
ตอง พี่ไม่ได้ให้มาย้อนแบบนี้นะ พี่ถามเนี่ยพี่ต้องการคำตอบว่ารองเท้าพี่อยู่ไหน
ก็อยู่ในตู้ชั้นบนมั้งคะ
ตองตู้บ้านเรามันมีตั้งเยอะมันอยู่ตู้ไหนอะ
ทีมแกก็หัดหาก่อนสิต่อให้มันมี100 ตู้แกก็ต้องหา
แต่แม่ครับ ตองเขาเป็นภรรยาผมนะครับ เขาต้องจัดการทุกอย่างในชีวิตผม
โหนี่พี่จะให้ตองจัดการทุกเรื่องเลยยังไงคะเนี่ยเพราะรองเท้าเนี่ยพี่ซื้อมาพี่ก็เป็นคนเก็บเองมันก็อยู่ในตู้ชั้นบนนั่นแหละค่ะลองหาดูก่อนไม่ได้หรือไง
นี่ทีมถ้าแกอยากให้ตองแก้ปัญหาของแกแม่แนะนำให้เอาไหมแกก็ออกไปหางานทำที่มันได้เงินเยอะๆก็ให้ตองอ่ะลาออกจากงานแล้วมาอยู่บ้านไปเลย
แม่ มันจะเป็นแบบนั้นได้ไงอ่ะจะให้ตองออกจากงานได้ไง
วันนี้ต้องเหนื่อยแล้วค่ะหาเองก็แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิตองมาหาก่อนสิ
ทีมวันนี้แกว่างไหมสิหรอวันนี้แกก็ไปหาเองสักหน่อยมันจะเป็นอะไรไป
มาช่วยผมหาก่อนสิแม่ โอ้ยอะไรกันวะ จะรู้ไหมวะเนี่ย อยู่ไหนวะ ไอ้นี่มันก็เกะกะจังเลยแม่งหายไปไหนวะ
พี่หาอะไรอ่ะพี่ทีม
พี่หากุญแจรถด้วยดิตองเห็นปะ
ฮะก็พี่เพิ่งขับกลับมาไม่ใช่เหรอลืมไว้ในรถหรือเปล่า
พี่จะไปลืมไว้ในรถได้ไงในเมื่อพี่จำได้ว่าพี่เอาเข้ามาแล้วอะ
ก็ลองไปหาดูก่อนสิเผื่ออาจจะลืมไว้ในรถจริงๆก็ได้
นี่ถ้าไม่ช่วยก็หุบปากไปไปคนแม่งยิ่งหงุดหงิดอยู่ หายไปไหนวะ ช่วยก็ไม่ช่วย โอ้ยมันหายไปไหนวะ
ก็ดีไงต้องบอกแล้วว่าพี่ลืมไว้ในรถเนี่ย
แล้วจะพูดมาทำไม ถ้าหาเจอก็แค่เอามาให้มันแค่นั้นน่ะ
ไปเอาให้แทนที่จะขอบคุณกันสักคำ
ฮะบ่นนิดบ่นหน่อยไม่ได้เลยเหรอ ถ้ารู้แต่แรกเนี่ยก็ควรไปเอามาแล้วป่ะฮะ เอามาเลย พี่ ไม่ได้สนใจสักเรื่องนึงอะ พูดซ้ำพูดซ้อน
แม่คะวันนี้ร้อนจังเลยนะคะ
ดีนะที่เรากินอะไรกันมาแล้วไม่นั้นน่ะคงหิวแย่เลยลูก
นั่นน่ะสิคะ
ไปไหนกันมา รอตั้งนานแล้วเนี่ยหิวก็หิวถ้ารอนานกว่านี้ไส้พุ่งใส่หน้าไปแล้ว
ฮะแล้วพี่หิวแล้วทำไมไม่ไปหาของในครัวกินล่ะคะ
ทำไมพี่ต้องหาเองอะ ในครัวมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะลองเดินไปดูดิ
ก็ถ้าไม่อยากกินในครัวเนี่ยก็สั่งอาหารมากินก็ได้นี่
เฮ้ย มักง่ายไปเปล่าฮะ เอะอะอะไรก็สั่งอย่างเดียวอะแพงก็แพง
แล้วแกจะบ่นทำไมนั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ถามเลยเถอะแกเป็นผู้ชายภาษาอะไรแกถึงได้ขี้หงุดหงิดขี้บ่นแบบเนี้ย
แล้วแม่เป็นแม่ภาษาอะไร ผมแค่อยากให้เมียผมเนี่ยทำอาหารให้ผมกินแค่นี้มันยากมากหรอครับ
เอาล่ะค่ะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวตองไปทำให้เองพี่อยากกินอะไรล่ะ
อยากทำอะไรก็ทำสิไม่ต้องมาถามเยอะหรอก
นี่แล้วแกก็อย่ามาบ่นลับหลังก็แล้วกัน
เออ แหมกินกันอิ่มสิ เคยคิดถึงคนอยู่บ้านบ้างเปล่า เฮ้ย คนแม่งยังไม่ได้กินอะไร
ตองลูก ทนเอาหน่อยนะลูกอีกหน่อยอ่ะทีมมันก็คงจะคิดได้
ค่ะแม่ ตองก็หวังว่าเขาจะเปลี่ยนนิสัยแล้วว่าเปลี่ยนความคิดของเขาได้สักทีนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะวันไหนค่ะ
นั่นสินะ
แม่เอาไว้พักผ่อนนะคะเดี๋ยวตองจะทำกับข้าวให้เขาก่อนเดี๋ยวก็จะหงุดหงิดอีก
ได้จ้ะลูกและมีอะไรให้แม่ช่วยก็เรียกนะ
ค่ะแม่ แต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยตองจะพาแม่ไปนะคะแล้วเราก็แวะไปทำบุญกันด้วยเลย
ดีเลยลูกแม่ไม่ได้ไปทำบุญมานานแล้วไปก็ดีเหมือนกันนะ
แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็ชวนพวกป้าไปด้วยดีกว่านะคะแม่เนาะ
ร้อนชิบหาย แม่งวันอะไรวะ แล้วนี่อะไรว่างกันมากเหรอฮะ มานั่งจับเข่าคุยเป็นโหนกระแสไง
นี่ทีมฉันคุยกับลูกสะใภ้ของฉันมันผิดมากหรือไง
นี่พี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะไปโกรธไปโมโหใครมาหรือเปล่าทำไมถึงได้อารมณ์เสียขนาดนี้อะ ถ้ามีเรื่องอะไรอะคุยให้เราสองคนฟังก็ได้นะคะจะได้ช่วยกันปรึกษากันได้
ตองลูกปล่อยทีมมันไปเถอะเราสองคนไปกินข้าวข้างนอกกันเถอะวันนี้แม่เลี้ยงเอง
ได้ไงล่ะคะแม่ ต้องเป็นลูกนะคะ ตองก็ต้องเลี้ยงสิคะ
ไม่ได้นะลูก วันเนี้ยเป็นวันเกิดของตอง แม่ก็ต้องเลี้ยงตองสิ
เออ ดีกันจังเลยเนาะขี้เกียจกันตัวเป็นขนแต่ออกไปหาข้าวข้างนอกกินถามจริงเหอะเงินเยอะนักเลยไงถึงจะออกไปกินข้าวนอกบ้านอ่ะผมบอกไว้เลยนะว่าอย่ามาเอาเงินผม
ทีม แกมันเป็นลูกชายที่แย่ และก็เป็นสามีที่โคตรแย่จริงๆเลย
ช่างมันเถอะค่ะแม่ แล้วสรุปเนี่ยพี่จะไปกับตองไหมคะ วันนี้วันเกิดตองนะ
ไม่ไป กลัวเสียเงิน
เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ได้มีใครบอกให้พี่เป็นคนจ่ายเลยนะ พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอก ทุกครั้งที่เราออกไปกินข้าวข้างนอกเนี่ยตองก็เป็นคนควักจ่ายทั้งนั้นแหละ
นี่
ไปเถอะค่ะแม่เดี๋ยวรถติด
กินให้อร่อยนะ อยู่บ้านกินมาม่าก็ได้ ไม่เปลืองด้วย แม่งไม่รู้จักประหยัด เออแม่งน่าอิจฉาว่ะเมียแกแม่งโคตรดีเลยแม่งไม่เหมือนเมียฉันนะเว้ยแกรู้ป่ะเมียฉันเนี่ย ถ้าฉันไม่สั่งให้ทำกับข้าวเนี่ยมันก็ไม่ทำฉันเนี่ยพูดจนปากเปียกปากแฉะต้องพูดทั้งวันอยู่แบบนั้นน่ะโคตรจะเหนื่อยเลยเว้ย
ทีม แกพูดถึงเมียแกกับคนอื่นแบบนั้นได้ยังไง แกนี่นะ แกไม่รู้สึกจิตใจของตองเขาบ้างเหรอ
แล้วที่ผมพูดเนี่ย มันผิดตรงไหนอะแม่ เฮ้ยตองทำแบบนี้ได้ไงอะไม่เห็นเหรอว่าคุยโทรศัพท์อยู่อะ ไม่มีมารยาทเลย
ก็เห็นไงคะ เห็นว่าพี่กำลังเอาตองเนี่ยไปพูดเรื่องไม่ดีให้คนอื่นฟังอยู่อะ พี่พูดออกมาแบบนี้ไม่กระดากปากบ้างหรือไง
อย่ามาด่าพี่แบบนี้นะพี่ไม่ชอบ
แล้วพี่ทำแบบนี้คิดว่าตองชอบเหรอ
แล้วพี่พูดผิดตรงไหนอะตอง
โอเค ตองยอมรับก็ได้ ว่าตองอาจจะมีบางเรื่องที่ตองก็บกพร่องไปบ้าง แล้วถ้าตองพูดบ้างล่ะ ว่าพี่เองเนี่ยก็เป็นสามีที่ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน คนอะไรทำงานไม่เคยทนเลย จนต้องออกจากงานมาอยู่บ้านเนี่ย และตั้งแต่พี่ทำงานจนตอนนี้ที่ไม่มีงานทำเนี่ย พี่ไม่เคยช่วยออกค่าใช้จ่ายในบ้านเลยนะ ตองเป็นคนออกคนเดียว แล้วทุกวันเนี่ย ก็เอาแต่หงุดหงิดใส่ตองกับแม่ พานใส่เราสองคนทุกวัน พี่ลองคิดดูดิ ว่าใครกันแน่ที่แย่กว่ากันอะ เราไม่พอนะ พี่ก็รู้ว่าวันนี้วันเกิดตอง พี่ไม่เคยมีของอะไรมาให้ตองตองไม่เคยว่า แต่พี่ไม่เคยอวยพรตองสักครั้งเลยนะ
ไม่ว่าแกจะทำยังไง ทำตัวไม่น่าคบแค่ไหน แต่ตองอ่ะเขายังอดทนกับพฤติกรรมเน่าๆของแกได้
ใช่ค่ะ ตองเคยอดทนแบบนั้นค่ะแม่ แต่ว่าต่อไปเนี่ย มันจะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว เพราะว่าตองจะไม่ทนแล้ว พรุ่งนี้เราไปหย่ากันนะคะ เราสองคนเนี่ยจะได้ยุติความเป็นสามีภรรยากันสักที ตองเหนื่อยมากแล้วค่ะ ตองเหนื่อยกับการที่ตองต้องมานั่งออกค่าใช้จ่ายทุกอย่าง แล้วก็เหนื่อยกับนิสัยของพี่ที่เป็นแบบนี้
ตอง พี่ไม่หย่านะ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่พี่ไม่ยอม
แกต้องหย่าเพราะคนอย่างแกมันไม่สมควรเป็นสามีของตองเขาต่อไปและจริงๆอ่ะก็ไม่สมควรเป็นตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ
ตองจะถือว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตองผิดเองค่ะที่ตองไปเลือกคนแบบพี่เป็นคู่ชีวิต ทุกคนคะ ความอดทนของคนเราเนี่ยมันมีที่สิ้นสุดนะคะ มันไม่มีใครหรอกค่ะที่จะสามารถทนคนแบบนี้ไปได้ตลอดชีวิต ถ้าเป็นทุกคนเนี่ยจะทำแบบไหนคะ ทำแบบตองหรือเปล่า คอมเมนต์มานะคะ แม่คะ ตองขอบคุณแม่มากนะคะที่แม่ดีกับตองมาตลอด ตองขอตัวนะคะแม่
ตอง กลับมาก่อนดิ ไปตามสิแม่
ก็เพราะแกนั่นแหละ
ชีวิตคู่ไม่ใช่สนามฝึกความอดทนของใคร เพราะความรักที่ดีไม่ต้องมีใครต้องทนตลอดเวลา